ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ເຫັດລະໂງກບໍ່? ເຫັນຢູ່ບໍ່? เห็ดอะไรวะ เห็ดละโงกแม่นบ่ เห็ดละโงกละมั้งเนาะ แม่นแหละ เปื่อยเบิดละ อ้าว สามดอก
กินปะ น่าจะบ่ได้กินข้าวปุ้นเฮิงนะ
อุ้ย ไอ้บ้าน เห็ดปวกเขาได้
ไผอยู่บ้านใด
คนไทย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC สุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้มาหาหน่อไม้กับบ๊อบบี้พี่น้อง เบิ่ง ข้อยได้หน่อไม้กับเห็ด นี่แหละ เห็ดระโงกเนาะ เห็ดระโงกหน่อยหนึ่ง ดอกตัวนี้บักใหญ่พี่น้องเอ้ย
ส่ำหน่วยไข่
แตกได้ส่ำนี้จัก 20 ดอกเนาะ <laughs> อิ่มแล้ว
20 ดอกก็ได้กินสองเทื่อ ได้ทั้งขาทั้งแขน หน่อไม้ข้อยนะพี่น้อง
ของบ๊อบบี้ได้บักหลายมื้อหนึ่งพี่น้อง มีแต่หน่อบักใหญ่ พี่น้องไปเบิ่งในช่องบ๊อบบี้พุ้นเด้อ มีแต่หน่อใหญ่ๆ เนาะ บ๊อบบี้ถ่ายคลิปอยู่
มันอยากหน่อปลาย
มีแต่หน่อไม้นางดิน เป็นหน่อไม้ที่แซ่บเด้อพี่น้อง หน่อไม้อันนี้ พี่น้อง ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง บ้านนี้ว่าสิออกมานากับลูกกะ พอดีสาวอลิตามาบ้านเนาะพี่น้อง มาเล่นบ้านกับแม่เนาะ ก็เลยบ่ได้ออกมา มื้อนี้ก็เลยได้มาหาหน่อไม้ ถ่ายคลิปอยู่บ้านเฮาพี่น้อง สิมาจ่มให้พี่น้องฟังดอก <laughs> คลิปนี้ <laughs> จ่มอีหยังวะ
จ่มอีหยัง
พี่น้องเอ้ย ชีวิตเนาะ แม่เลี้ยงเดี่ยว
สองคน
แม่เลี้ยงเดี่ยวสองคนอยู่ มื้อนี้ มานำกัน พี่น้อง หาทางแก้ไขชีวิต <laughs> ซอยแหน่ <laughs> บอบบี้ยังมีทางไปได้บอบบี้พอได้ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะพี่น้อง
หาเกินนะ
สิมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ เขาเจ้ามาแต่ไทยพี่น้อง มาแต่ มาเอื้อยนะเนาะ เอื้อยหยังวะ
เอ้ย เอ้ย
เอื้อยอีนกค่ะ
เอ้ยยังเอ้ย ไม่ได้นะ
เออ เอื้อยบ่แม่น
เอ้ยเพ่งเอ้ยลากเอ้ยอัน
เออ หลายคนพี่น้องมาแต่ไทยหลายคนเนาะ สู่คนนั่นแหละ ทุกคนโลดแหละ คำที่ได้ยินคือ โอ้ย
บ่ไหว
บ่ไหว <laughs> ตายแล้ว ตายแล้ว อยู่บ้านเฮา ตายแล้ว พี่น้องเอ้ย ได้ยินแต่คำนี้พี่น้อง ทุกคนเนาะ มาบ้านมีแต่คำนี้ มาอยู่บ้าน 2-3 มื้อ 4-5 มื้อ ตายแล้ว ตายแล้ว บ่มีได้ บ่มีได้เข้าพี่น้อง มีแต่รายออก มีแต่เงินรายจ่าย เขาโลดอยู่บ่ได้เนาะพี่น้อง
เขาเคยหาเขาอยู่บ่ละ
บัดนี้ก็แม่นเนาะพี่น้อง ตามความที่เขาแบบจ่มหั้นแหละเนาะพี่น้อง แม่น มันบ่มีหยังหาเนาะพี่น้อง อยู่บ้านเฮามันบ่มีแนวเฮ็ด บ่มีกิจการ บ่มี เป็นไปรับจ้างเขากะค่าแรงถูกๆ เนาะ บ่กุ้มฮอดกินนะ ไปรับจ้างกะ
มาฮอดเทือนบ่ทันซื้อหยังเบิด
แม่น คันบ่เฮ็ดนานำ ไปหารับจ้างตอกแตกๆ นำแหน่ จั่งสิกุ้มแต่ปากแหละพี่น้อง แต่ก็บ่มีเก็บได้ กุ้มแต่ปาก กุ้มใส่ปากเฮากินแต่ละมื้อค่ะ คันดูหั้นกุ้ม กุ้มใส่แต่ปากเฮาซื่อๆ แต่เจ้าบ่มีเงินเก็บ แล้วก็คือบ้านเฮาก็คือเห็นเนาะพี่น้อง ทยอยกันไปกรุงเทพฯ เบิดอะ แต่จริงๆ ก็บ้านเฮาก็ 99.9% เนาะพี่น้อง อยู่กรุงเทพฯ เบิด
ในบ้านนี่บ่หรือในประเทศ
ในบ้านเฮา แล้วก็ในเบิด ในเขตหลายๆ หม่อง ในหมู่บ้านเฮานี่ก็ 99.9% แหละ อยู่กรุงเทพฯ อยู่ไทยเบิดเนาะพี่น้อง เฮือนซานบ้านซองก็ได้มาจากการทำงานอยู่ไทยหั้นแหละ ส่วนหลายเนาะ คนที่หาเงินอยู่บ้านเองหั้น ก็มีไผ มีอีหนูเนาะ ได้เงินจากบ่ได้ไปไทยเนาะ ได้เฮือน ได้เงินจากกาแฟเนาะพี่น้อง เฮ็ดกาแฟ กาแฟมันเป็นราคาแล้วจั่งใด ก็มีหน่อยเนาะ ก็มีบ่เท่านั้นแหละ หลังหนึ่งเนาะ กายนั้นก็บ่มีเนาะ
กายนั้นมีแต่ไปไทยเบิด
กายนั้นมีแต่ไปไทยพี่น้อง จุดเก้า 90 บ่เปอร์เซ็นต์พู้นแหละพี่น้อง บัดนี้หันมาหาชีวิตตัวเอง
คือกัน บ่มีหยังเลย
พี่น้องเอ้ย จักสิเอาจั่งใดเนาะ เดี๋ยวนี้ก็แบบ
เป็นจั่งใดจิตใจเจ้าหำเป็นจั่งใดข้อยอยากถาม
<laughs>
เจ้าอยากไปบ่ไทย
อยากไปไทยอีกอยู่บ่เดี๋ยวนี้ก็แบบสับสนในการแบบว่าหาเงินเนาะพี่น้อง
<laughs>
<laughs>
จักสิหาทางใดดีนะ
จักสิหาจั่งใดดีพี่น้องเอ้ยจั่งสิกุ้มลูกหั้นแหละเนาะกุ้มลูกกุ้มเต้านี่แหละความหมายเราเป็นผู้หาเงินคนเดียวเนาะพี่น้องหาเงินเลี้ยงลูกคนเดียวหั้นนะรับภาระลูกผู้เดียวหั้นนะ
ข้อยก็รับภาระลูกคนเดียวเลยพี่น้องคือกัน
พ่อเพิ่นก็บ่ได้ฝากเงินให้เนาะพี่น้องบ่ได้ติดต่อ
คือกันสถิติ
ฝากเงินให้นะบ่ได้ส่งช่วยเลี้ยงดูอิหยังเนาะเหตุผลก็เราก็รับผิดชอบผู้เดียวล่ะรายจ่ายอยู่บ้านเราก็คือเห็นเนาะพี่น้องรายได้นะรายได้มันบ่มีทางได้เลยนะ
ได้หลายนิดเดียว
ถ่ายคลิปก็พอได้แต่กินนะพี่น้องกินก็ยังเกือบสิบ่กุ้มนะพี่น้องคือได้กินใส่แต่ปากบัดนี้ก็เราก็คิดเรื่องการเรียนของลูกอีกบัดนี้เดี๋ยวลูกก็อยากเข้าโรงเรียนเดี๋ยวลูกก็ต้องมีสังคมหั้นนะพี่น้องสังคมถ้าลูกใหญ่ขึ้นไปกว่านี้ลูกก็ต้องอยากมีสังคมหมู่เพื่อนแบบที่มันแบบว่าบ่อาภัพหั้นนะบ่แบบว่าเอ้ยแนมเบิ่งหมู่แล้วก็เห็นหมู่ไปแล้วเราไปบ่ได้หั้นนะ
เราบ่อยากให้เป็นแนวนั้นเนาะ
เราก็บ่อยากให้ลูกเป็นจั่งซั้นหั้นนะพี่น้องคิดไว้หั้นนะแต่ว่าคันมันหนีบ่พ้นก็จำเป็นนะพี่น้องคันบ่มีทางไปเนาะคันบ่มีทางหาหั้นนะ
เฮ็ดจั่งใด
ก็คือแบบตอนนี้ก็บ่ทันอยากไปไทยแน่เนาะพี่น้องบ่เรื่องว่าไปไทยนี่ก็บ่อยากจากลูกหั้นนะคือบ่ปีจั่งว่าไปไทยก็มีพ่อมีแม่มีลูกอยู่พู้นเนาะมันก็สบายใจหั้นนะพี่น้องอันนี้คันเราไปไทยคือเราไปคนเดียวถิ้มลูกไว้อยู่บ้านเดะแล้วก็ให้แม่เบิ่งอยู่บ้านเนาะแต่เราก็คิดฮอดลูกนั่นแหละเนาะปัญหา
มันไปบ่ได้ตัวนั้นแน่
ระดับแรกแต่ว่าคันมันจำเป็นก็บ่มีทางเลือกเด้อพี่น้องแต่ว่าสิ่งที่มันดีที่สุดก็คือคันหาเงินอยู่บ้านได้แล้วก็มันคือสิดีเนาะพี่น้อง
ดีแล้วเฮ้ยบ่ได้หนีจากบ้าน
แต่ว่าปัญหาคือมันหาเงินอยู่บ้านก็บ่ได้เนาะพี่น้องคือยามแลงขายไส้กรอกกับพี่น้องก็พอได้ขายนะคันใดก็ไปขายไส้กรอกได้ถ่ายคลิปก็ คลิปก็ถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่เนาะได้ขายไส้กรอกมันก็ได้อยู่พี่น้องแต่ก็ลำบากแฮงเนาะแต่ก็สู้นะคันมันพอขายได้ เรื่องลำบากนั่นหนทางเนาะพี่น้องหนทางไป รายการหนึ่งก็ไปผู้เดียวเนาะพี่น้อง เฮาคันไปขายงานบุญก็ไปคนเดียวจังซี้ ไม่ยิ่งอีกเนาะพี่น้องมันก็ลำบากตัวนี้เนาะ ลำบากตัวเฮา โตผู้เดียวหั้นแหละเนาะพี่น้อง เฮาแบบว่า เฮาบ่มีผู้ชายไปนำน่ะมันก็อันตรายเด้พี่น้องไปขายของอยู่บุญงานบุญยามกลางคืนจังซี้ก็อันตรายเนาะ และปีหน้าก็บ่ฮู้ว่าสิได้ขายได้ส่ำใดหั้นนะ มันก็ต้องเบิ่งนำอีกเนาะว่าสถานการณ์มันเป็นจั่งใด
แต่ละปีมันคือกัน
แล้วไปขายงานบุญมันก็คือเห็นนั่นแหละเนาะเฮาก็รู้สึกว่ามันก็เสี่ยงหั้นนะ เสี่ยงนำตัวนี้แหละเฮาบ่มี ผู้ชายเป็นหลักเนาะพี่น้องคันว่าน้อง สิให้น้องไปนำน้องน้องก็ มันก็มีชีวิตของมันพี่น้องมันก็ต้องอยากใช้ชีวิตแบบที่มันอยากไปอยากเป็นเนาะเฮาสิว่าเอ้ยมาไปกับเอื้อยแน่นั่นนี่ มันก็ยากยากหลายเติบหั้นแหละการหาเงินอยู่บ้านเฮาก็บ่ได้ง่ายๆเนาะ คันว่าอยู่ไทยยังว่า คือบ่บี้ก็ไปรับจ้างเฮ็ดงาน ก็บ่อันตรายเนาะพี่น้องอยู่ไทยมันก็เป็นเมืองเจริญเนาะ ไปรับจ้างเฮ็ดงานถนนหนทางมันก็สะดวกสบาย
เฮ็ดจะเกือบเกียกๆก็ได้เนาะคันเรารู้
เฮ็ด รับจ้างนั่นนี่ก็ได้เงินนะ100 200เนาะพี่น้อง ก็ได้ได้เด้ออยู่บ้านเฮาเพื่อสิได้เงิน100 200
เบิดมื้อ
เนาะ เบิดมื้ออีกพี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องจักสิแบบ
เอาพ่อแม่ไปอยู่นำกันที่กับเอื้อยเนาะกับน้อง กับน้อง
ก็มีงานเฮ็ด ไคอีดอกเฮ้ย
นั่งแบบว่านั่งเฮ็ดแบบเอา
อยู่พู้นยังว่าพ่อเจ้าก็เฮ็ดงาน นี่มันก็ไคแน่แต่ว่าพ่อก็เฮ็ดงานแม่ก็เจ้าก็หาเฮ็ดงานอันนี้พ่อเลาสิเฮ็ดงานอิหยัง
คือกัน แล้วสิไปอยู่บ่ได้ว่าเรื่องนะ
เออ พ่อเลาบ่ได้ไปดอก เว้าเรื่องไปไทย
คันสิได้ไปก็มีแต่เจ้าเนาะ
ไปบ่ได้ดอกเนาะพี่น้องพ่อแม่ไปบ่ได้ดอกไปบ่ได้เด็ดขาด แล้วเราก็ คันแม่นสิไปก็มีแต่เราหั้นแหละเนาะพี่น้อง
ไปสู่เบิ่งอีกเนาะ
จัก เอาจั่งใดดีเนาะชีวิตแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่ลาวนี่พี่น้อง
ลำบาก
ลำบากเนาะ ลำบากอะดีแต่ก็ค่อยคิดถึงอนาคตอะนะ คิดว่าอนาคตน่ะข้อยสิเฮ็ดอาชีพอิหยังหั้นนะ หนึ่งอาชีพเฮ็ดนาน่ะมันก็ต้องอาศัย
ผู้ชาย
ผู้ชายเด้พี่น้อง อาศัยผู้ชายเฮ็ดนา คันบ่มีผู้ชายนี่ก็บ่ได้ได๋ เฮ็ดนาบ่ได้ และหนึ่งก็ อาศัยผู้ชายและอาศัยทีมเนาะพี่น้อง อาศัยครอบครัว คันว่า เฮ็ดนาก็คันครอบครัวบ่สามัคคีก็ ลำบากอีกเด้ ยาก ก็คือทีมมันน่ะ ทีมงานน่ะเนาะพี่น้อง คันทีมเฮาบ่สามัคคีบ่ อันนี้มันก็ ไปได้ด้วยความลำบากหั้นแหละเนาะ คันทีมมีปัญหา มีเฮ็ดนาคือกันได๋ เฮาก็ต้องอาศัย ผู้ชาย อาศัยครอบครัว จั่งเฮ็ดได้ได๋พี่น้อง แล้วก็ เฮาเป็นแม่ญิงคนเดียว แล้วก็เลี้ยงลูกเนาะพี่น้อง สิเฮ็ดได้บ่ <laughs> จะได้มันก็เฮ็ดบ่ได้เนาะพี่น้อง อาชีพหั้นนะ อาชีพที่สิเลี้ยงลูกหั้นนะ ในอนาคตพี่น้องเอ้ย แล้วก็ไปค้าขายเด้บัดนี้ ขายอิหยัง <laughs> ขายก็คือเห็นเนาะพี่น้อง ทางไปบ้านเฮามันลำบาก <laughs> ส่ำใดเนาะ แล้วก็
ก็จะไปขายอยู่ไทย จะไปได้ไปใส่กรอก ไปว่าไปเฮ็ดไส้กรอกขายอยู่ไทย
เนาะ ฟังเบิ่ง อันนี้เว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้อง คิดเบิ่งอาชีพแม่เลี้ยงเดี่ยวนะ อยู่ลาวนี่มันสิเฮ็ดอีหยัง
ลำบาก
เนาะ
คันข่อยบ่มียูทูบ คันข่อยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแบบนี้ ข่อยยังได้ห่างลูกไกลนะ
เนาะ
คันบ่มียูทูบกะแม่อยู่บ้าน ยังสิได้ปะลูกไปไทยนำ อันนี้
แต่กะความหมายคือ ยูทูบมันกะบ่แน่นอนเนาะพี่น้อง ถ่ายคลิปมีคนเบิ่งก็จั่งได้ บ่มีคนเบิ่งก็บ่ได้เนาะ ก็คือเห็นนั่นแหละเนาะพี่น้อง มันก็บ่ได้กุ้มกิน คันเฮาบ่เฮ็ดอาชีพแนวอื่นเสริม คันเฮาบ่เฮ็ด มีอาชีพอะแหละ แล้วก็ บาดนี้ คันสิมี บางคนว่ามี แก้ไขปัญหา มีแฟนใหม่ ให้เขามาซอยเลี้ยง
โน ต้อง ถ้าอยากมา มีแต่มีหอบเงินมานำ บ่บีจั่งสิเอากัน บ่บีจั่งสิมีความสุข
บ่
ความฮักมันเดินด้วยเงินเด้อ มันบ่ได้เดินด้วยความฮัก
บ่บีเอาจั่งซั่นเนาะ คันเจ้าสิเอาคนมาซอยเลี้ยง เจ้าสิเอาบ่
เอา ขอแต่มีเงินมาเลี้ยงซอย เอา ซื้อนมก็ต้องเงิน เลี้ยงทุกอย่าง มันใช้เงินเบิด
สำหรับความคิดข่อยเด้อ
เงินเท่านั้นที่จะรักษา
สิหาคนมาเลี้ยงซอยเนาะพี่น้อง จากเฮานะ เฮาคิดว่า สำหรับข่อยนะ ข่อยคิดผู้เดียวนี่ ไผสิมาเลี้ยงลูกซอยเฮาเนาะพี่น้อง บ่มีดอก ขนาดพ่อเขายังบ่เลี้ยง ขย้อนคนอื่นเขาสิมาเลี้ยงเนาะพี่น้อง
อ้าวค่าคนอื่นเขาดีกว่าพ่อมันอีกในสาเหตุจังได
และหนึ่งก็เทื่อเขาดีก็มีก็โชคดีไปเนาะพี่น้อง แต่ว่าความคิดของเฮาก็คันสิมีแฟนใหม่แท้ๆเนาะพี่น้อง ก็บ่อยากเป็นภาระให้แฟนใหม่เด้ บ่อยากให้เขาต้องมารับผิดชอบลูกเฮาหั้นนะ ทั้งที่ลูกเฮาน่ะ แน่นอนว่าคันเฮาไปรับผิดชอบเลี้ยงลูกเขา เฮาก็ยังบ่อยากโอเคนะ
คันเขาฮักเฮา
แต่คันเขาฮักเขาก็
โอเค
โอเคเนาะพี่น้อง แต่ว่าทางที่ดีก็คือคันเฮาบ่เป็นภาระให้เขามันก็ดีเนาะพี่น้อง มันก็ดีทั้งสองฝ่ายหั้นนะ เขาก็มาอยู่กับเฮาแบบสบายใจ เฮาก็อยู่กับเขาแบบสบายใจเนาะพี่น้อง แต่หนึ่งเฮาก็ตามที่เห็นนั่นแหละเนาะพี่น้อง บ่มั่นใจว่าเขาสิฮักลูกเฮานั่นแหละ เพราะว่าเฮาก็คือว่าเฮาบ่เคยเนาะพี่น้อง บ่เคยเจอ บ่เคยแบบมีประสบการณ์ มีแฟนใหม่หั้นนะ มีลูกเนาะ เฮาก็ยังบ่ฮู้หั้นนะ คันเคยแล้วก็อาจจะฮู้นะว่ามันเป็นแนวใดเนาะ แต่นี่เฮาบ่เคยมีเนาะพี่น้อง ก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าบ่อยากมีไผเข้ามาในชีวิต เพื่อว่ามาเลี้ยงลูกซอยเฮาอะนะ เฮาอยากเลี้ยงของเฮาแบบให้มันรอดด้วยตัวเองหั้นนะ แล้วก็อยากให้ลูกเติบโตโดยความที่แบบบ่ขาดความฮักหั้นแหละ คนที่มาหาเฮาก็ต้องฮักเฮา ฮักลูกเฮา ให้เฮาด้วยความที่แบบ ถึงลูกเฮาบ่ได้เป็นภาระให้เขา แต่เขาก็ให้เฮาด้วยความที่แบบ มันต้องฮักหั้นแหละเนาะพี่น้อง ระดับแรกมันก็ต้องฮักก่อนนั่นแหละ คันบ่ฮักด้วยความจริงใจก่อน มันก็คือสิยากหั้นแหละเนาะ ชีวิตคู่ ชีวิตคู่มันต้องฮัก เห็นอกเห็นใจกันนั่นแหละพี่น้อง เป็นหลักเนาะ เป็นหลัก ความฮักเป็นหลักเนาะพี่น้อง แล้วก็การงานมั่นคงเป็นหลัก มีเงินเป็นหลักเนาะ ก็บ่ถึงกับว่าเงินมาที่หนึ่ง แต่ก็ความสำคัญคือความดีกับเงินเนาะ มันต้องมาคู่กันเนาะพี่น้อง เงินกับความดีมันต้องคู่กัน <laughs> คันบ่มาคู่กันนั่นก็คือไปบ่รอดทั้งสองอย่างเนาะ มีแต่เงิน บ่มีความดีก็ไปบ่ได้เนาะพี่น้อง
มีความดีบ่มีเงินก็ไปบ่ได้
มีแต่ความดีบ่มีเงินก็ไปบ่ได้คือเก่าแหละพี่น้อง มันต้องคู่กันนะ มาคู่กันมันจั่งสิรอดเนาะ เงินบ่ถึงกับรวยดอกพี่น้อง แค่เฮามีกำลังที่สิหาเงินได้หั้นนะ มันก็คือสิดีแหละเนาะ มันก็เว้ายากหรอกพี่น้อง ชีวิตคู่ คันว่าสิเอาคนใหม่ก็เนาะ มันก็ปะไว้เป็นเรื่องอนาคตซะพี่น้อง แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็สับสนเรื่องรายได้ <laughs> เรื่องสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย จั่งสิกุ้มลูก จั่งสิหากุ้มลูกหั้นนะ จั่งสิแบบ จั่งสิเลี้ยงลูกกุ้มหั้นนะ ทั้งที่เราอยู่ผู้เดียวหั้นนะ อยู่คนเดียว เลี้ยงลูกคนเดียวจั่งซี้นะ
มันก็
จั่งสิหารายได้กุ้มลูก
อืม
ลูกจั่งสิเติบโตมาโดยที่แบบ อยากกินขนมก็ได้กินหั้นนะ บ่คือแบบเราอยากกินขนมก็กลืนน้ำลายเกือกๆ ก็บ่ได้กินจั่งซี้นะ เออ นั่นแหละ คือสมัยเราก็เห็นนั่นแหละเนาะพี่น้อง มันลำบาก อยากกินนั่นอยากได้นี่ก็บ่ได้เด้พี่น้อง บ่ได้ดอกเนาะ เพราะว่าเรามัน คือเห็นนั่นแหละเนาะ บ้านเรามันทุกข์ คันบ่ทุกข์ก็บ่ดิ้นรนไปไทยดอกเนาะพี่น้อง คันอยู่บ้านมันสะดวก ไผก็บ่ดิ้นรนจากบ้านดอกเนาะ แต่มันจำเป็นต้องจาก ไผคือกันนั่นแหละ
จากบ้านไปหาเงินมากู ไป
บ่บีสำบายอยู่ดอก บ่บีมีทางเลือกอยู่
คือกัน
ก็ไคแน่ ก็ไคแน่ มันได้มีบ่อนหาเงิน เข้าใจบ่ ได้ไปไทยหั้นนะ มันก็สะดวกกว่า คือข้อยน่ะ มันอยู่บ้านน่ะ มัน บ่บีคือได้ไปไทยแล้วก็ได้อยู่กับลูก ได้อยู่กับแม่ อยู่กับพ่อ เข้าใจบ่
ครอบครัวเนาะ
เออ บ่ได้ความหมายว่า ฮ้างบ้านมันขี้ดิน สิมาคิดฮอดอิหยังขี้ดิน
โอ้ยบอก
ความคิดฮอดก็มีแต่พู้นแหละ พ่อแม่ลูกเต้าเราพู้นแหละ คันเราคิดฮอดก็ได้ เออ บ้านเราก็คิดฮอดอยู่ แต่ว่าเราก็มาเยี่ยมมายามได้ ปีละเทื่อก็ยังไค ปีละเทื่อก็ได้แหละเนาะ 2 ปีเทื่อหนึ่งมันก็หายคิดฮอดแหละ โดนๆ มาเทื่อหนึ่ง
เอาไปมาบ่ได้มา
เออ เอาไปเอามาก็บ่อยากมาซ้ำ อีหลีหั้นแหละ มายามซื่อๆ หั้นอยากมาอยู่ดอก อันนี้เฮาติ คือข้อยนี่ แม่ก็อยู่บ้าน ลูกก็อยู่บ้านพ่อแม่ไผอยู่บ้านเบิด
เฮ็ดจั่งใดคะ
บัดพอสิไปจากลูกจากเต้าแท้ๆ มันก็ทำใจยากเด้พี่น้อง
ไปบ่ได้ ไปโลดบ่ต้องทำใจดอกคือข้อย
ไปโลดเนาะ
เอาปลาแหมงไปนำ
สิเอาจั่งใดพี่น้อง ชีวิต สู้ สู้คือเก่าหั้นแหละเนาะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง คลิปก็คือเห็นนั่นแหละเนาะ ถ่ายกับ ก็บ่ค่อยมีคนเบิ่ง มันก็เข้าใจอยู่ดอกเนาะพี่น้อง มันบ่แม่นคอนเทนต์ มันเป็นวิถีชีวิตแต่ละมื้อหั้นนะ มันก็บ่แม่นเฮาสิถ่ายแบบคอนเทนต์อิหยังคือเขาเจ้าเนาะ มันก็บางคนเพิ่นก็เบื่อเป็นธรรมดาเนาะพี่น้อง เฮาก็เข้าใจนะ ก็ผู้ใดมาเบิ่งก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง ทางเดียวนี่แหละ ถ่ายคลิปพอได้กินแต่ละมื้อซื่อๆ เนาะ พอได้กินใส่ปากก็ยังเกือบบ่กุ้มเนาะพี่น้อง บ่กุ้มหั้นแหละ คันเอาจริงๆ ก็เกือบก็บ่กุ้มหั้นแหละ แต่ว่าเฮาก็ลดรายจ่ายเด้ รายจ่ายต้องอดออมเนาะ อันใดหาได้ก็หา แต่รายจ่ายมันก็บ่หลายแฮงเนาะพี่น้อง อยู่บ้านเฮา มีแต่ค่าฟืนค่าไฟ แป้งนัว แนวมันจำเป็น ของกินนั่นแหละต้องซื้อ ซื้อก็ต้องลดเนาะพี่น้อง คือเห็นเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้เนาะ เศรษฐกิจเดี๋ยวนี้ อุ้ยเนาะพี่น้อง คือมืดไปหนา <laughs> สงครามก็พอสงคราม อิหยังต่ออิหยังเนาะพี่น้อง โลกเฮาคือเป็นจั่งซี้นะ ลงไปหาหน่อไม้เนาะพี่น้อง ไปหาอยู่ลุ่มพู้นแหละ หาอยู่บางกอกกับบ่บี หาเมือไว้ต้มกินเนาะพี่น้อง ข้อยได้น้อยหนึ่ง <sighs> หั้นแหละพี่น้องเนาะ สู้คือเก่า ลองคอมเมนต์มา ลอง พี่น้องลองคอมเมนต์มาเล่นนำกันแหน่เด้อพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดดี <laughs> เอาจั่งใดดีเนาะ ลองมาคอมเมนต์ให้ความคิดเห็นเด่นๆ นำกันแหน่เด้อ ลองมาเว้าสู่กันฟัง <laughs> ลองคอมเมนต์เด่นๆ เด้อพี่น้อง ลองมาออกความคิดเห็นซอยข้อยแหน่เนาะ ว่าสิเอาจั่งใดดี <laughs> สู้จั่งใดดีเนาะพี่น้อง ลูกเฮาจั่งสิแบบ หนึ่งก็อยากมีอาชีพหั้นแหละพี่น้อง อาชีพที่มันแบบว่าเพิ่งพาตนเองได้เนาะ บ่ได้เพิ่งพาหมู่หั้นนะ แบบว่าเฮาเฮ็ดด้วยตัวเองหั้นนะ เฮาบ่ได้แบบ เฮาเฮ็ดด้วยตัวเองได้ แล้วก็บ่อยากเป็นภาระให้ไผหั้นแหละเนาะ ถ้าเป็นไปได้หั้นนะ ถ้าบุญวาสนาเนาะพี่น้อง คันบ่มีบุญวาสนาก็เบิ่งเอา <laughs> ถ้าเป็นไปได้ก็อยากมีอาชีพที่มัน เพิ่งตัวเองได้หั้นแหละเป็นหลักเนาะ นั่นแหละ ลองคอมเมนต์ให้กันฟังแหน่เด้อพี่น้อง ปะ เดี๋ยวสิกลับแล้วบัดนี้ ไปหาหน่อไม้ต่อเนาะพี่น้อง ฝากคอมเมนต์แหน่เด้อพี่น้อง ลองคอมเมนต์ ลองให้ความคิดเห็นนำกันเนาะ ปะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บ่ดราม่าเด้อพี่น้อง <laughs>